โอ้ระบายสวยอ่ะ โอเค
แปะเลย เราแปะแล้วนะ เดี๋ยวให้เชฟ
สวยมากเลยค่ะเอาไปแขวนหน้าห้อง หัวมันทิ่มค่ะ เอาใหม่หัวมันทิ่มหมุน เออ อ๋อสวยเลยค่ะโมจิเอาไปแขวนหน้าห้องค่ะ เสร็จแล้วสองคนเลย ไปแขวนเลยค่ะ สวยมากค่ะ ไหนคะ ขอดูหน่อย เก่งมากค่ะ ไปแขวนหน้าห้องค่ะไหนยังไม่เห็นเลย โอเคค่ะ ดีนครับ ขอดูก่อน เก่งมากครับ ไปแขวนเลยครับ สวยค่ะ โอเคค่ะ เก่งมาก โอเค สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ สวยมากครับ ไปแขวนเลยครับ เสร็จยังครับ เก่งมาก เอาไปแขวนครับ เอาไปแขวนครับ สวยค่ะ ไปแขวนเลยค่ะ เสร็จยังครับ เสร็จยัง เสร็จแล้วค่ะ เอาไปแขวนครับ โอเค เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ เสร็จยังไหน โอเค เก่งมากครับ
ไอศกรีม